มูลค่าตลาดของบริษัทรถยนต์ บริษัทจีน รวยอย่างมาก สวัสดีครับ ผมกันเลซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูมูลค่าตลาดของบริษัทรถยนต์นะฮะ วันนี้จะพามาดูนะครับ ก็มีจากทางด้านของสองประเทศหลักๆ ก็คือญี่ปุ่นกับจีนนะครับ ซึ่งกำลังจะมาทำตลาดแข่งกันในประเทศไทยเรานะครับ ต้องบอกว่ามีแต่ญี่ปุ่นกับจีนแน่นอนนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ วันนี้จะพามาดูนะครับว่าระดับโลกเนี่ยทั้งสองชาตินี้นะฮะ ปัจจุบันเขาไปอยู่ตรงไหนกันบ้างแล้วนะครับ เริ่มต้นพามาดูจากทางด้านของแบรนด์พี่ใหญ่ของจากจีนและญี่ปุ่นนะฮะ ทางด้านของ โตโยต้า เนี่ยคือบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับ มูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก พันล้านดอลลาร์นะครับ อยู่ที่อันดับสองของโลก ส่วน บี วาย ดี เนี่ยคือบริษัทที่โตที่สุดของประเทศจีนนะครับ มูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองบริษัทนี้นะครับ โอ้โห มูลค่าบริษัทเนี่ยสูงมากๆนะครับ มูลค่าตลาดนะฮะ วันนี้ก็เลยจะพามาไล่เรียงนะครับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ย ยี่ห้อไหนนะครับ อยู่ที่อันดับไหนมั่ง บางยี่ห้ออาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับ เริ่มต้นจากที่อันดับแรกนะครับ ก็คือ Mitsubishi Mitsubishi นะครับ แบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น มูลค่าตลาดนะครับ ณ ปัจจุบันวันที่ทำคลิปนะครับ อยู่ที่ หกจุดสามสาม พันล้านดอลลาร์นะครับ บริษัท Mitsubishi เนี่ยจัดอยู่ที่อันดับ สามสิบห้า ของโลก ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยเรามาอย่างยาวนานนะครับ Mitsubishi แล้วก็มีฐานผลิตสำคัญอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ผลิตและส่งออกไปในภูมิภาคต่างๆนะครับ ถือว่าไทยเนี่ยเป็นฐานสำคัญของ Mitsubishi เลยนะครับ ทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมานะครับ ก็คือ Isuzu Isuzu มูลค่าบริษัทเติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ณ ปัจจุบันนะครับ มูลค่าตลาดอยู่ที่ เก้าจุดห้าสาม พันล้านดอลลาร์นะครับ Isuzu ขึ้นมานะครับ อยู่ที่อันดับ สามสิบสอง ของโลก โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอาการก้าวกระโดดสำคัญเลยนะครับ ถ้าบอกว่า Isuzu เนี่ย กันเลซิ่งขออนุญาตพูดอย่างนี้เลยนะครับ ว่า Isuzu เนี่ยมีทางด้านประเทศไทยแล้วนี่แหละครับ เป็นเมืองหลวงเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นก็จริงนะครับ แต่ว่าขายกันจริงๆเนี่ย Isuzu ขายดีอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ ปัจจุบันอยู่ที่อันดับ สามสิบสอง ของโลก แซงมิตซูบิชิแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับ สำหรับ Isuzu ทีนี้มาดูทางด้านของอันดับถัดมานะครับ ก็คือ Subaru Subaru เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะฮะ Subaru มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์นะครับ Subaru ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่อันดับ สามสิบ ของโลก มีจัดจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยเราด้วยนะครับสำหรับทางด้านของ Subaru นะฮะก็มีหลายๆตัวหลายๆแบบนะครับแต่ว่าตัวที่อยู่ในประเทศไทยเรานะครับก็จะเน้นไปทางรถอเนกประสงค์นะครับราคาไม่แพงนะฮะจับต้องได้ซื้อมาออปชั่นเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ Subaru ที่มาดูทางด้านของอันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาก็คือนิสสัน โอ้โหมาถึงตอนนี้ยังเป็นญี่ปุ่นล้วนๆอยู่นะฮะ นิสสันมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สิบสี่จุดแปดสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ นิสสันจัดอยู่ที่อันดับ ยี่สิบแปด ของโลก นิสสันเองเป็นบริษัทที่ทำตลาดอยู่ในประเทศไทยเราอย่างยาวนานเลยนะครับและปัจจุบันเนี่ยทางด้านของนิสสันเองก็มีขายอยู่ทั่วโลกเลยนะครับมีหลายๆประเทศที่ทางด้านของนิสสันทำได้ดีนะฮะรวมถึงประเทศจีนเนี่ยนะรถนิสสันเนี่ยทางด้านของประเทศจีนเขาจะชอบมากๆนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับมาดูที่ฝั่งประเทศจีนบ้างนะครับไม่น่าเชื่อนะว่าแบรนด์จีนจะแซง ญี่ปุ่นมาได้ขนาดนี้นะครับ XPeng XPeng นะครับมีมูลค่าตลาดนะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์นะครับ จัดอยู่ที่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ของโลกโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าใช้เวลาไม่กี่ปีนะครับแซงรถญี่ปุ่นที่พูดมาถึงนะฮะที่ที่พูดมาก่อนหน้านี้นะฮะไม่น่าเชื่อจริงว่ารถจีนมาถึงจุดนี้ได้แล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาเลยนะครับ อันดับถัดมาก็คือ Suzuki Suzuki กลับมาที่แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ทางด้านของ Suzuki เนี่ยเขามีหลายตัวนะครับแต่ขออนุญาตพูดถึง Suzuki ก่อน Suzuki เนี่ยมีมูลค่าตลาดนะครับอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าเจ็ด พันล้านดอลลาร์นะครับจัดอยู่ที่อันดับ ยี่สิบหก ของโลกนะครับแต่ว่า Suzuki เนี่ยเขาไปทำตลาดในประเทศอินเดียด้วยนะฮะแต่ว่าเข้าไปเนี่ยก็ไปร่วมกับทางด้านของบริษัทอินเดียนะครับชื่อว่ามหินทรา Suzuki นะครับบริษัทนั้นจะเป็นบริษัทที่โตมากนะครับจัดอยู่ที่อันดับ สิบสอง ของโลกเลยนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นการทำธุรกิจในรูปแบบใหม่นะฮะก็คือทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นไปจับมือนะครับกับทางด้านของแบรนด์ที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะครับทำให้ยอดขายค่อนข้างจะโตมากๆนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาเป็นประเทศจีน ฉางอันนะฮะตอนนี้จีนล้วนๆแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าจีนนี่แซงกันเยอะเลยนะฮะฉางอันมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกหก พันล้านดอลลาร์นะครับ ฉางอันณปัจจุบันนะครับมีมูลค่าตลาดนะครับอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสี่ ของโลก ฉางอันเนี่ยมีข่าวคราวที่จะเข้ามาในประเทศไทยเรานะครับกาเลซิ่งก็ได้ยินผ่านหูมานะฮะแต่ต้องบอกเลยนะฮะว่าไม่ทราบรายละเอียดนะครับมีแต่ผ่านหูอย่างเดียวนะครับสำหรับฉางอัน ทีนี้มาดูทางด้านของแบรนด์ถัดมานะครับก็คือจิลลี่ จิลลี่นะฮะมีมูลค่าตลาดนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม พันล้านดอลลาร์ จัดอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสาม ของโลกนะฮะ โอ้โห นี่คือแบรนด์จีนอะนะฮะ เรารู้จักแบรนด์จีนมาเอาจริงๆจังๆนะเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปัจจุบันนะแบรนด์จีนเนี่ย พุ่งกระฉูดขึ้นมาเลยนะฮะ อันดับพุ่งสูงมากเลยนะครับ ที่มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาก็ยังเป็นจีนอยู่นะครับ เอส เอ ไอ ซี เอส เอ ไอ ซี นะครับ ถ้าอยู่ในบ้านเราถ้าจะรู้จักกันเลยนะฮะ ก็คือ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ มูลค่าตลาดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์นะครับ เอส เอ ไอ ซี Motor จัดอยู่ที่อันดับ สิบแปด ของโลก เขามีหลายแบรนด์นะครับ ไปลงทุนในหลายๆยี่ห้อนะฮะ แล้วก็มีการจัดจำหน่ายในในหลายๆรูปแบบนะครับ ทางด้านของ เอส เอ ไอ ซี แต่บ้านเรานะครับเป็น เอ็ม จี ก็ต้องบอกว่าทำตลาดได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ คือโตอย่างต่อเนื่อง ณ ปัจจุบันนะฮะ ถือว่าทำยอดขายได้อยู่อันดับต้นๆเลยนะครับ ของประเทศไทยเรา นี่มาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับ ยี่ห้อถัดมาก็คือ Li Auto Li Auto นะครับ มีมูลค่าตลาดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามแปด พันล้านดอลลาร์นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด ของโลกนะฮะ โอ้โห นี่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะ ที่ไล่ๆมาเนี่ย คือแบรนด์จีนนี่แซงแบรนด์ญี่ปุ่น โอ้โห ทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ และนี่บางยี่ห้อนะฮะ การที่ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดออกเสียงผิดนะครับ อ่า ลี ลีออโต้นี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะ ที่ผมอาจจะเอาออกเสียงผิดด้วยนะครับ ที่มาทางยี่ห้อถัดมานะครับ ก็คือ Nio Nio นะฮะ มีมูลค่าตลาดนะครับ มากถึง ยี่สิบเก้าจุดสองสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ Nio มูลค่าตลาดนะครับ อยู่ที่อันดับ สิบห้า ของโลกณ ปัจจุบันนะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าแบรนด์จีนเนี่ย รูปร่างหน้าตาของรถเนี่ย แน่นอนว่าดูล้ำสมัยมากๆนะครับ และเทคโนโลยีของเขานะ ส่วนใหญ่นะ จะเป็น อี วี เป็นรถไฟฟ้าต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าไปเร็วจริงๆนะครับ สำหรับแบรนด์จีน ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับ ยังเป็นแบรนด์จีนอยู่ก็คือ Great Wall Motor Great Wall Motor พวกเรารู้จักกันดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าทำตลาดในประเทศไทยเราด้วย ปัจจุบันมูลค่าตลาดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกหก พันล้านดอลลาร์นะครับ Great Wall Motor ปัจจุบันนะฮะ จัดอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของโลก อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะ เอาจริงการเลสซิ่งยังรู้จัก Great Wall Motor เพิ่งได้แค่ประมาณสัก สอง ปีนี้เองนะฮะ ช่วงนั้นเขายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ และดูทิศทางของเขานะฮะ มีโอกาสนะครับจะติดท็อป สิบ ของโลกแน่นอนสำหรับ Great Wall Motor นี่มาดูทางด้านของอันดับถัดมานะครับ มาถึงญี่ปุ่นแล้วนะฮะ ก็คือ Honda Honda นะครับมีมูลค่าตลาดนะฮะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสองเจ็ด พันล้านดอลลาร์นะครับ แบรนด์ Honda จัดอยู่ที่อันดับ เก้า ของโลกนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางด้านของ Honda มีขายทั่วโลกเลยนะครับแทบจะทุกประเทศเลยก็ว่าได้นะฮะถือว่าเป็นรถที่คุณภาพสูงนะฮะแล้วมีการแบบออกแบบที่ดีนะครับการใช้งานต่างๆก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับในประเทศไทยเราเองก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงมากนะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยขับรถ Honda ไม่มีเชยนะฮะ คือจะดูใหม่ดูทันสมัยที่สุดในตลาดเสมอนะฮะสำหรับทางด้านของแบรนด์ Honda ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับมาดูที่แบรนด์ที่จะเข้ามาในประเทศไทยล่าสุดเลยนะครับก็คือทางด้านของ บี วาย ดี บี วาย ดี นะครับเป็นลูกพี่ใหญ่จากประเทศจีนนะครับปัจจุบันยกระดับขึ้นเป็นเจ้าสัวได้เลยนะฮะโหบริษัทอะไรโตเร็วมากเลย มูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดแปด พันล้านดอลลาร์นะครับ บี วาย ดี จัดอยู่ที่อันดับสามของโลก โอ้โหนี่พูดตรงๆนะฮะว่าไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขายังแบบอยู่แบบอันดับนู่นเลยนะฮะไม่ถึงอันดับ top top สิบด้วยซ้ำนะครับปีสองปีที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันนะครับขึ้นมานี่ขึ้นอันดับสามของโลกเลยนะฮะ แซงแบรนด์เจ๋งๆนะครับอย่างทางด้านของแบรนด์ Volkswagen อย่างเงี้ยที่ครองอันดับมาอย่างยาวนานนะครับ บี วาย ดี แซงเฉยเลยนะครับ แล้ว บี วาย ดี เนี่ยจะมาสร้างโรงงานนะครับอยู่ในประเทศไทยเราก็เป็นฐานการผลิตพวงมาลัยขวาเพื่อที่จะส่งออกนะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ นี่มาถึงที่อันดับถัดมานะครับก็คือ Toyota Toyota นะครับเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าศูนย์ พันล้านดอลลาร์นะฮะ โตโยต้าเนี่ยจัดอยู่ที่อันดับสองของโลกนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหมูลค่าบริษัทสูงมากนะฮะ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะถ้าเป็นช่วงประมาณสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับสักสองเดือนสามเดือนก่อนหน้านี้นะครับโตโยต้าเนี่ยมูลค่าตลาดเขาจะอยู่ที่แบบสองร้อย สองร้อยกว่าพันล้านดอลลาร์นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้คือช่วงที่เขามูลค่าลดลงนะฮะก่อนหน้านี้นะโตโยต้าจะมูลค่าสูงกว่านี้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางด้านของโตโยต้าเนี่ยโอ้โหยอดขายทั่วโลกดีมากนะครับ ถ้าตอนนี้อาจจะแบบมูลค่าลดลงนะครับเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางตลาดในอนาคตนั่นเองนะฮะ ก็ยังมองว่านะครับถ้าโตโยต้านะครับหรือว่าแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยมองเรื่องของเทคโนโลยีนะครับวันไหนที่มันลงตัวนะฮะก็ยังมองว่าทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ ทางด้านของค่ายจีนนะครับเขาก็แบบโอ้โหโตเติบโตเร็วจริงต้องรอดูนะครับว่าเขาจะมาสู้กันในตลาดของประเทศไทยเราเนี่ยเจ้าไหนจะมียอดขายที่ประมาณเท่าไหร่นะครับต้องรอดูในอนาคตนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ